เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเคครับ ต่อมาข้อ 12 เขาบอกว่ากำหนดให้ a b และ c เป็นจำนวนจริงที่ไม่เป็นศูนย์อ่ะ และ a เป็นเมทริกซ์นี้3คูณ3นะเมทริกซ์มิติ3คูณ3เห็นไหมแถว3แถวหลัก3หลัก0 a b 0 0 c 0 0 0 จงหา จำนวนเต็มบวก n ที่น้อยที่สุด ที่ทำให้ an เป็น0ขีดแบบเนี้ยอ่ะโอเค0ขีดแบบเนี้ยคือเมทริกซ์0นะครับ อ่ะให้ความรู้นิดหนึ่ง เมทริกซ์0ก็คือ ประกอบไปด้วย0ประกอบไปด้วย0อย่างเงี้ยอ่ะอย่างเงี้ยอ่ะ มีแต่0อ่ะโอเคปะ ไปเรื่อยๆแล้วแต่ว่าจะเป็นมิติอะไรนะครับผมอ่ะโอเค ทีนี้เขาบอกว่าถ้า a เป็นในก้อนเนี้ย อ่ะ an มันต้อง n ที่น้อยที่สุดที่ทำให้เป็น0ล้วนเนี่ยยังไง อ่ะงั้น a กำลังสองก่อน0 0 0 a 0 0 b c 0นิดนึงไม่ยากเพราะว่ามีแต่0อ่ะ มาไปพร้อมๆกัน อันไหนศูนย์พี่บอกศูนย์เลยนะ แถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่ง เห็นไหม0 0 0 0แถวที่หนึ่งหลักที่สอง0 0 0แถวที่หนึ่งหลักที่สาม0 AC 0แถวที่สองหลักที่หนึ่ง0 0 0แถวที่สองหลักที่สอง0 0 0แถวที่สองหลักที่สาม0 0 0แถวที่สาม หลักที่หนึ่ง อ่ะเมื่อกี้ศูนย์หมด อ่ะอันนี้ก็ศูนย์หมดอ่ะ0 0 0 0 0 0เนี่ยอ่ะ เนี่ยแถวที่สามหลักที่สอง0 0 0แถวที่สามหลักที่สาม0 0 0อ่ะแสดงว่ามันยังไม่ศูนย์อ่ะ มันมี AC อ่ะพนันเลย <laughs> A กำลังสามอ่ะชัวร์ อ่ะ ลองกันอีกตั้งหนึ่งแต่ว่าอย่าลืมคูณ A เข้าไปนะไม่ใช่คูณตัวนี้นะA ของเราคือตัวนี้ใช่ไหม ไม่ใช่คูณตัวเดิมนะไม่งั้นมันกลายเป็นยกกำลังสี่นะ มา แถวที่1หลักที่1 0 0 0แถวที่1หลักที่2 0 0 0แถวที่1หลักที่3 0 0 0อ่ะ เคลียร์นะ เนี่ย ไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย0 0ล้วนเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย0ล้วนเลยเห็นไหม เนี่ย0ล้วนนะโอเคนะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้ว เห็นไหมแถวที่2หลักที่1อ่ะ0หมด0หมด0หมดไม่เหลือแล้วอ่ะตรงนี้มัน0หมดแล้วอ่ะมันก็0ยังไงมันก็0แล้วอ่ะ จบแล้ว นี่ไงอันนี้เรียกว่า0ขีดแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นตอบ n น้อยที่สุดคือ3เรียบร้อยเลย นะครับ เท่านี้เลยก็ไม่ได้ไปไกลถ้าสมมติมาโจทย์แบบนี้คือไม่ไกลแน่ๆนะครับผมลองดูนิดนึงมีแต่ศูนย์ไม่ยากอยู่แล้วนะครับผมโอเคสำหรับข้อ12ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับผม
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไม่มีอะไรจะสุขเท่าเราพกความรู้ไปดูได้ทุกที่